สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน เดือนตุลาคม มีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น อย่างหนึ่งที่คนไทยไม่อาจจะลืมเลือนไปได้ นั่นก็คือ เหตุการณ์วัน 14 ตุลาวันมหาวิปโยค วีรชนคนรุ่นหลังที่ควรจะจดจำ วันนี้รายการสองยามขอนำข้อมูลจาก นิวสนุก ดอท คอม มานำเสนอดังนี้ครับ สี่สิบ ปีเต็มที่เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ การเรียกร้องประชาธิปไตยของมวลชน นักศึกษาและเหล่าประชาชน ยังคงเป็นที่จดจำมาถึงทุกวันนี้ แต่ก็คงมีหลายคนที่เกิดไม่ทันในยุคนั้น ถึงวันนี้วันแห่งประวัติศาสตร์เวียนมาอีกครั้ง สำหรับใครที่เกิดไม่ทัน มาย้อนอดีตพร้อมๆกัน เหตุการณ์ความกล้าหาญของเหล่าวีรชนที่ยืนหยัดต่อสู้กับอำนาจเผด็จการเพื่อเรียกร้องรัฐธรรมนูญ เริ่มมาจากการที่จอมพลถนอมกิตติขจร ทำการรัฐประหารตัวเองในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยนักศึกษาและประชาชนมองว่าเป็นการสืบทอดอำนาจตนเองจากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ อีกทั้งจอมพลประภาสจารุเสถียร ต่ออายุราชการให้ตนเอง ประกอบกับข่าวคราวเรื่องทุจริตคอร์รัปชันในวงราชการต่างๆ สร้างความไม่พอใจอย่างมากแก่ประชาชน รวมถึงเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เฮลิคอปเตอร์ทหารหมายเลขทบ หกหนึ่งศูนย์สอง เกิดอุบัติเหตุตกที่อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม พบซากสัตว์เป็นจำนวนมากที่ถูกล่ามาจากทุ่งใหญ่นเรศวร ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าสงวน สร้างกระแสไม่พอใจและเกิดคำถามในหมู่นิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และประชาชนทั่วไปเป็นอย่างมาก หลังจากนั้น ปลายเดือนพฤษภาคมและต้นเดือนมิถุนายน นิสิตนักศึกษากลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติสี่มหาวิทยาลัยได้ออกหนังสือชื่อ บันทึกลับจากทุ่งใหญ่ เปิดโปงเกี่ยวกับกรณีนี้ ผลการตอบรับออกมาดีมาก และมีการร่วมกันก่อตั้งกลุ่มเรียกร้องรัฐธรรมนูญ จากนั้นเมื่อวันที่ หก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบหก สมาชิกของกลุ่มเรียกร้องรัฐธรรมนูญถูกตำรวจสันติบาลและนครบาลเขาจับกุมกลุ่มเรียกร้องได้สิบเอ็ดคน ทั้งหมดถูกแจ้งข้อหามั่วสุมชักชวนให้มีการชุมนุมทางการเมืองเกินกว่าห้าคน และจับอดีตสสอีกสองคน รวมทั้งหมดเป็นสิบสามคน ซึ่งถูกเรียกว่าสิบสามขบฏรัฐธรรมนูญ วันที่เก้าตุลาคม นิสิตนักศึกษาหลายสถาบันเริ่มชุมนุม มีมติให้ยื่นหนังสือถึงจอมพลถนอมให้ปล่อยสิบสามกบฏ และประกาศประท้วงถึงที่สุด เวลา ยี่สิบนาฬิกา วันที่สิบตุลาคมนักเรียนอาชีวะ นิสิตนักศึกษาในกรุงเทพ จากหลายสถาบันเริ่มทยอยกันมาชุมนุมที่ลานโพ จอมพลถนอมกิติขจรได้เรียกประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นการฉุกเฉินที่ศูนย์ปฏิบัติการทหารบกสวนรื่นฤดี มีมติให้แต่งตั้งจอมพลประภาสจารุเสถียร รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความสงบ วันที่สิบเอ็ดตุลาคม หลังจากชุมนุมโจมตีรัฐบาลมาตลอดทั้งคืน นิสิตนักศึกษาและประชาชนจากทั่วกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง ก็ได้ทยอยหลั่งไหลมายังสนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตลอดทั้งวันจนทำให้มีผู้ร่วมชุมนุมกว่า หกหมื่น คน ทางด้านฝ่ายเผด็จการจอมพลถนอมกิติขจรได้สั่งให้ทหารสามเหล่าทัพเตรียมพร้อมเพื่อรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น และตำรวจในต่างจังหวัดได้รับคำสั่งให้กักรถที่บรรทุกนักเรียนนักศึกษาต่างจังหวัดไม่ให้เข้ากรุงเทพ วันที่ สิบสอง ตุลาคม นายสมบัติธำรงธัญวงศ์เลขาธิการศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาในขณะนั้น ได้ประกาศแถลงการของศูนย์มีใจความว่าให้ปลดปล่อยผู้ต้องหาทั้ง สิบสาม คนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าไม่ได้รับคำตอบจากรัฐบาลเป็นที่น่าพอใจจะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ซึ่งฝ่ายรัฐบาลได้ประชุมตกลงยอมปล่อยผู้ต้องหาทั้ง สิบสาม คนได้โดยมีการประกันตัว ส่วนข้อกล่าวหาว่าเป็นกบฏและคอมมิวนิสต์นั้น ให้ไปต่อสู้กันในชั้นศาล และได้ออกประกาศทางกรมประชาสัมพันธ์ วันที่ สิบสาม ตุลาคม เริ่มต้นเดินขบวนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ออกไปตามถนนราชดำเนินสู่ลานพระบรมรูปทรงม้า ซึ่งคาดกันว่ามีราว ห้าแสน คน แกนนำนักศึกษาได้เข้าพบเจรจากับพลเอกประภาสจารุเสถียรและคณะนายตำรวจระดับผู้ใหญ่โดยทำสัญญาว่ารัฐบาลจะปล่อยตัวผู้ต้องขังทันทีโดยไม่มีเงื่อนไข และจะร่างรัฐธรรมนูญให้เสร็จก่อนเดือนตุลาคม สองพันห้าร้ ร้อยสิบเจ็ด ส่วนทางฝ่ายผู้ชุมนุมก็ต้องหาทางให้ฝูงชนสลายตัวโดยเร็วที่สุด ทางด้านนายสมบัติก็แจ้งทางศูนย์เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นักศึกษาจัดตัวแทนเข้าเฝ้าได้ ปัญหาเกิดขึ้นในตอนนี้ที่แกนนำที่จะไปเจรจาและเข้าเฝ้ายังไม่ได้แจ้งข่าวให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่นายเสกสรรดูแลอยู่ทราบอะไร จึงตัดสินใจเคลื่อนขบวนจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ระหว่างขบวนกำลังเคลื่อนอยู่นั้นกลุ่มที่ได้ทราบประกาศจากกลุ่มที่เข้าเฝ้าว่าทั้ง สิบสาม คนได้รับการปล่อยตัวโดยไม่มีเงื่อนไขและจะได้รัฐธรรมนูญภายในตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แต่กระนั้นฝูงชนเริ่มเรียกร้องว่าจะเอารัฐธรรมนูญเร็วกว่านั้น เช้าตรู่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมจุดเริ่มต้นของจลาจลเริ่มก่อขึ้น เมื่อผู้ชุมนุมประท้วงกำลังแยกย้ายกลับ และได้ใช้เส้นทางหน้าพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน แต่ทางเจ้าหน้าที่ไม่ยอมให้ผ่าน ด้วยความที่ไม่เข้าใจกันจึงเกิดการกระทบกระทั่ง การปะทะกันกลายเป็นการจลาจล ฝ่ายกลุ่มคนที่ล่วงหน้ากลับไปยังธรรมศาสตร์ได้ข่าวว่าตำรวจตีประชาชนก็โกรธแค้นหาว่าหักหลัง จึงเรียกให้กลับไปพร้อมกันที่ธรรมศาสตร์ เหตุการณ์ได้บานปลายลุกลามออกไปอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดไว้ ทหารและตำรวจออกปราบฝูงชนโดยใช้ทั้งอาวุธปืนรถถังและเฮลิคอปเตอร์ มีการต่อสู้ปะทะกันตลอดสายถนนราชดำเนินตั้งแต่ผ่านฟ้าถึงสนามหลวง นักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนเริ่มโต้ตอบรุนแรงมากขึ้น มีการยิงและปาระเบิดขวดตอบโต้ทหารและตำรวจ ศพวีรชนที่สละชีวิตหลายคน ถูกแห่เพื่อเป็นการประจานความทารุณของทหารตำรวจ และชักชวนให้ประชาชนไปร่วมต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ส่วนในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นักศึกษาก็ลำเลียงผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาลศิริราช ทางเรือตลอดเวลา ในตอนค่ำของวันที่ สิบสี่ ตุลาคมจอมพลถนอมกิติขจรได้ประกาศลาออก และนายสัญญาธรรมศักดิ์ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกแทนแล้ว แต่เหตุการณ์ก็ยังไม่สงบเพราะประชาชนยังไม่วางใจ เพราะจอมพลถนอมยังอยู่ในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุด เหตุการณ์จึงยังไม่สงบโดยกลุ่มทหารได้เปิดฉากยิงเข้าใส่นักศึกษาและประชาชนอีกครั้ง หลังจากพระราชดำรัสทางโทรทัศน์เพียงหนึ่งชั่วโมง วันที่ สิบห้า ตุลาคม เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที สถานีวิทยุของกรมประชาสัมพันธ์ก็ได้กระจายเสียงประกาศของนายสัญญาธรรมศักดิ์ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ ให้ราชการในกรุงเทพหยุดเป็นเวลาสามวัน โดยเหตุการณ์ยังคงตึงเครียด ทหารส่งกำลังเข้ามาเสริมตามจุดต่างๆที่มีการจลาจล ส่วนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทั่วกรุงเทพไม่ได้ออกปฏิบัติหน้าที่แต่ตั้งรับอยู่ในแต่ละสถานีโดยไม่ได้สวมเครื่องแบบตำรวจ หลายโรงพักถูกปล่อยร้าง ซึ่งในตอนหัวค่ำได้มีประกาศว่าจอมพลประภาสและพันเอกณรงค์กับบริวารได้เดินทางออกนอกประเทศไปยังไทเป ส่วนจอมพลถนอมและครอบครัวเดินทางไปขอลี้ภัยในสหรัฐอเมริกาในคืนถัดมา เหตุการณ์จึงค่อยสงบลง วันที่ สิบหก ตุลาคม ผู้ชุมนุม และประชาชนต่างพากันช่วยกันทำความสะอาดพื้นถนน และสถานที่ต่างๆที่ได้รับความเสียหาย ที่ทำเนียบรัฐบาล คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ได้ประชุมเป็นครั้งแรกเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โดยมีมติให้ออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ผู้ชุมนุม ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก และมีมติให้แต่งตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญชุดใหม่ คณะรัฐมนตรีมีมติให้ก่อสร้างอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาขึ้นที่สี่แยกคอกวัวถนนราชดำเนินกลาง โดยกว่าจะผ่านกระบวนต่างๆและสร้างจนแล้วเสร็จนั้น ต้องใช้เวลาถึง ยี่สิบแปด ปี หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ประเทศไทยก็ได้เปลี่ยนการปกครองจากอำนาจเผด็จการทางทหาร ที่กินระยะเวลามานานถึง สิบหก ปีไปสู่มือนักการเมืองภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ถึงแม้ว่าเหตุการณ์นั้นจะผ่านมากว่า สี่สิบ ปีแล้ว ก็ยังสามารถเป็นบทเรียนได้ในสังคมยุคปัจจุบัน ที่เราก็ยังมีการชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยของกลุ่มต่างๆซึ่งเรายังจะติดอยู่กับวงวนเดิมๆหรือประชาธิปไตยจะก้าวหน้าคงต้องขึ้นอยู่กับประชาชนชาวไทยทั้งหลายแล้ว ว่าจะใช้อำนาจที่พึงมีให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไรต่อประเทศชาติของเรา และนี่ก็คือเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาวันมหาวิปโยค วีรชนคนรุ่นหลังที่ควรจะจดจำ ขอขอบคุณอีกครั้งจากข้อมูล นิวสนุก ดอท คอม สวัสดีครับ